มีบางอย่างอยู่ในตัวฉันและตอนนี้ มันสั่งให้ฉัน ไปทำอะไรบางอย่างแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่า ฉัน ก็สลบไปและฉันก็ตื่นมาอีกที เนี่ย ตอน ตอนนี้ฉันก็กำลังทำงานแต่ว่าฉันเพิ่งอายุสิบแปดเองนะเฮ้ยฉันดูที่ตัวของฉันทำไมฉันเหมือนอายุสามสิบเลยล่ะแต่ก็ไม่รู้เพราะว่าฉันไม่ได้เรียนจบฉันก็เลย ไม่รู้ว่ามันทำยังไงที่งานที่ฉันทำอยู่แล้วอยู่ดีๆฉันก็สลบไป ตื่นมาฉันก็อยู่ที่ห้อง ห้องยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงเหมือนกับที่ฉัน อยู่เมื่อก่อนที่ฉันจะสลบไป มันไม่เปลี่ยนแปลงเหมือน มันไม่เหมือนบางเวลามันพึงผ่านไปแป๊บเดียวแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเหมือน มันผ่านไปสิบสองปี ฉันก็ไม่รู้เช่นกันว่า มันคืออะไร แต่ว่าตอนนี้ ฉันก็ได้สลบ และตื่นมาอีกที ฉันก็ ไม่อยู่ในยุคสมัยเดิมแล้ว แต่ว่าตอนนี้ ยังมีสิ่งที่ต้องทำ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เป็นมันไม่ใช่ปกติ อืมอืม และอยู่ดีๆฉันก็ ไม่